อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ วันนี้มาชมรถเครื่องเก่าสมชื่อครับ ตระกูลโนวาน้ำตาแม่ครับ มาทีเดียวสามคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมทีละคันกันเลยว่า แต่ละรุ่นแต่ละตัวราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสามคันนี้นะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับ แต่ละตัว จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ตระกูลโนวาหมดเลยนะครับ โนวาน้ำตาแม่ มีสาวสวยมานะครับวันนี้ ปิดแมสด้วย โอ้เรียงกันมาเลยครับ มาทำอะไรกันเนาะ มาชม แต่ละคันกันเลยครับ เอาเป็น โนวาธรรมดาก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้เป็นโนวาอ่า เดิมๆเลยนะครับคันนี้ ท่อสูตร ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลัง โนวาอ่าไม่มีคลัตช์นะครับ สี่เกียร์ธรรมดา หรือสี่เกียร์วนนั่นเองนะครับเหยียบ เหยียบเกียร์สี่เหยียบหน้าอีกทีก็เป็นเกียร์ว่างนะครับไม่ต้องย้อนหลังนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับคันนี้ อืม หลอดไฟหน้าขาดนะครับ อืมต้องไล่ใหม่นะครับไฟหน้า หรือว่ามันแข็งหรือเปล่ากดไม่ลงครับ แต่เครื่องดีครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้ คันนี้นะครับ อ่า ราคา สี่พัน บาทครับ อ่าโทษทีครับโทษทีลดราคาดีกว่าครับ สามพันแปดร้อย ครับ คันนี้ <laughs> โทษทีครับ สามพันแปดร้อย นะครับคันนี้คันแรกนี้นะครับ อันนี้ บอกเลยนะครับเล่มหาย <laughs> คันแรกนี่นะครับ ราคา สามพันแปดร้อย นี้เล่มหายนะครับ แต่ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวผมออกใบซื้อขายให้นะครับ เดี๋ยวทำใบซื้อขายให้นะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหน เดี๋ยวก็ คุยกันได้นะครับ คันนี้ สามพันแปดร้อย นะครับ สำหรับ โนวา อาร์ คันแรกนะครับ มาดูคันที่สองนะครับ คันที่สองมีเล่มนะครับ เป็น โนวา อาร์ เหมือนกันนะครับ ไม่มีคลัตช์เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้มีเล่มนะครับ มีแผ่นป้ายให้ มีเล่มทะเบียนให้นะครับ คันนี้ โนวา อาร์ เดี๋ยวลองดูนะครับ เสียงเครื่อง ไฟออกครบนะครับ คันนี้มีเล่มนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ คันที่สองมีเล่มเขียวให้นะครับ โนวา อาร์ เหมือนกัน สติกเกอร์อาจจะติดผิดไปนะครับ มันหายากนะครับ สติกเกอร์รุ่นนี้ครับ ก็ เอารุ่นที่มันติดแล้วดูได้ มาใส่นะครับ เบรกหน้าใช้ได้นะครับ โนวา อาร์ เหมือนกัน ไม่มีคลัตช์นะครับ สี่เกียร์เหมือนกัน คันนี้มีเล่มให้นะครับ คันแรกนั้นไม่มีนะครับ คันนี้มีเล่ม ก็ สี่พันห้าร้อย บาทครับ คันนี้ สี่พันห้าร้อย บาท มีเล่มเขียวให้นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ จะเป็น ตัวสุดท้ายหรือว่าตัวล่าสุดของตระกูลโนวานะครับ โนวา อาร์ เอส Super นะครับ มีโช้คเดี่ยว ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ คันนี้ก็มีเล่มเขียวให้เหมือนกันนะครับ ยาง เป็นยางวิบากหมดเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ แต่ว่าก็นอกนั้นก็เดิมๆนะครับ ป้ายหลังหายนะครับ คันนี้ Nova อาร์ เอส Super โช้คเดี่ยว ดิสเบรกหน้าหลัง นะครับ บังเท้าบังเบรกก็มีครบอยู่นะครับ อาร์ เอส Super นะครับ คันนี้ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ อันนี้เสียงเดิมๆเลยนะฮะ ท่อเดิม อ่า ระบบไฟออกนะครับ ไฟเลี้ยวขาดละ ไฟหน้าออกนะครับ อ้าว อืม สวิตช์กุญแจใช้ไม่ได้ ดับ ดับก็เหยียบเบรกเหยียบเกียร์ก่อนนะครับตอนนี้ อ้าว เบรกหลังไม่ดีอีก <laughs> เดี๋ยวนะครับ อ่ะ โอ้โห ลืมเช็คสวิตช์กุญแจนะครับ แต่เดี๋ยวเช็คให้นะครับ อ่า ตั้งมาปกติแล้ว ให้ฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับโนวาสามคันนะครับ ท่านไหนสนใจจะเหมาหมดก็ราคาหลังไมค์นะครับ แต่ว่าสนใจคันใดคันหนึ่งก็ติดต่อมาเลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ กับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ สามคันนะฮะ สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าทีเดียวรวดเลยนะฮะ สามคัน พอดีได้มาตระกูลโนวาก็เลยเออทำคอนเทนต์เป็นขายทีเดียวเลย สามคันรวดนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทย ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ รถส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ประมาณ สามถึงห้า วันทำการถึงมือแน่นอนนะครับ ค่าส่งเฉพาะค่าส่งนะครับ เก็บปลายทางได้นะครับ ค่ารถก็ต้องโอนมาก่อนรถถึงจะไปนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการคดโกงนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราค้าขายรถจริงนะครับ รถที่รอรีวิวก็อยู่ข้างในนะครับ ตรงนั้นก็มีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ รถเครื่องเก่ารถเครื่องหายากนะครับ ก็มีในช่องนี้นะครับ ค้าขายกันในช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยกับต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ